ห้าชั้นนะครับ ย้อนปากเดินไม่จับไม่ดามนะครับ แต่จริงๆแล้วคุณจิรเสกให้คุณสุขสวนที่มาบอกว่า ขอให้คุณไม่จับไม่ดาม
ไม่ดามจริงๆ
แล้วก็ไม่หล่น
ไม่หล่น ถ้าหล่นนะ
ถ้าหล่นไม่ให้
มีมีลดราคาไหม
อ่า
อ่า ส่งส่งได้ ตอนส่งส่งได้นะครับ เดี๋ยวดูความสามารถ
อ่า
เดี๋ยวท่านนั่งลงนะครับ อ่า นั่งลงนั่งลง อ่า ให้คนเขาดูรอบๆหน่อย
อ่า
นี่ไม่จับไม่ดามจริง ๆ
อ่าเอาละครับ มาเป็นห้าชั้นเหยียบหัวสองตัวนะครับ
ช้าๆครับไม่ต้องรีบทุกคณะไม่ต้องรีบ
สบายครับ คุณสัดดำนายแน่มากนะ
ไปขวาไปศอกลงโก้ซ้ายขวาเอาโก้ทั้งสองเดียวนะ ลงซ้ายย่อมาขวาทำให้เต็มทีเดียวลงมาแข้งหน้าหน่อยกอกซ้ายแน่นหน้าเดียว ขวาสองเดียวช้างทีเดียว
สง่างามครับนะฮะศิษย์เจ้าแม่กวนอิม
แน่นทั้งศอกศอกเดียวศอกหน้าเดียวนะไม่มีอะไรศอกครับไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่อมาบอกช่วยเยอะเบาเบาทั้งศอกทั้งศอกเดี๋ยวไม่มีอะไรย่อมาเอามืออย่าแอนด้วยไม่ต้องทั้งศอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดี
ผ่านละผ่านละ
สง่างามครับนะครับศิษย์เจ้าแม่กวนอิมครับ
ถ้าคณะไหนเล่นไม่จับไม่ดามเนี่ยให้ท่านนั่งล้อมวงสองชั้นสามชั้นเลย
เอาเด็กยอดไปรับรางวัลจากท่าน
นะครับ อ่าไปสองพันบาทเลยที่ท่านสก.
อ่า